ผาท่อหน่อคำ แปลว่าภูทั้งภูตัวนี้สิเป็นคำเนาะ ผาท่อหน่อคำ
พ่อนอคำนี่อยู่เขาเอิ้นบ้านท่าบ้านดอนนะ
โอ
เมืองเฟืองแท้ๆนี่เข้าไปในพุทธแม่น
้
ชัด
เอาน้ำอมน้ำหอมขึ้นไปอันน่ะไปส่งอันน่ะผาหน่อคำหัน
โอ
แล้วเอาสมัยโทเอาน้ำสินะแล้วมันเว้าประวัติมานี่นะ
้ โอ้ โอ้โดย
แล้วสิได้ค
เออ
จังสิได้ข้ามน้ำ
จังสิได้คำ
โดย
แล้วแม่นคนที่มาเอานี่มาแต่ทุทีปนะ
ำก็น่าสิมีแท้แต่ว่าเป็นบ่อคำหลาย
โอ้
เออแล้วก็เลยตั้ง
ถ้าเป็นเทศกาลตอนนั้นแม่นบ่อ้าย
เออ แล้วก็เลยมีชื่อว่าสามตูบเมืองเฟืองอันคนมาเอาหั่นนะก็เลยว่าใส่สามตูบเมืองเฟืองสามตูบเมืองเฟือง้
อ๋อ โอ้ โอ โดย
สินะตัวนี้มันเป็นผาท่อนอกคำ
เป็นมันดอนแล้ว
บ้านท่าบ้านดอนนี่บ้านเขาเจ้าเอิ้นมารวมกันความจริงมั้นเป็นสองบ้านคันแยกซ้ายนี่เขาสิขึ้นไปทางสารคามเลย
โอ โอ้
แยกไปตามตีนภูเรียบไปเลย
เรายังเมื่อกี้ได้ยิน
นี่
จ้า
มันเต็มนะจ๊ะมันเต็มเฮือนแพนะโอ้
นี่มันเป็นตะยูมันเต็มจ้ามาวันเสาร์จ้า
มันเต็มฮะ
มันเป็นคนเสียงขวบหมด
โอ้
มันแบบว่าแต่สมัยสงครามตะกี้ใช่ไหมก่อน
โดย
เขาเจ้าเอาประชาชนมาย้ายไปเขาเอิ้นบ้านจุดหนึ่งจุดสองจุดสามขึ้นเมือง
โอ้โดย
แต่นี่หานะบ้านท่าบ้านดอนนี่มันที่มีบ้านพื้นฐานอยู่บ้านเดียวสมัยก่อนนะ
โอ้โดย
อันนี้เป็นบ้านอพยพคนนะบ้านจัดสรรของสมัยสงคราม
โอ้โดย
นี่วันเสาร์แล้ว มันเป็นกล้วยเหรอ
กล้วยจีน
โอ้กล้วยจีน
แม่
ตอนนี้เราก็ยังอยู่เมืองหินเหิบอยู่เนาะพี่เนาะ แต่เราสิผ่านบ้านเฮือน ประชาชนเมืองหินเหิบไปเนาะ ก็สิอยู่เป็นก็เป็นกลุ่มเป็นลุ่มๆดอนๆเพราะว่าบ่ได้เป็นทุ่งหาเพียงเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นก็สิเป็นเนินเป็นภูเป็นผาเป็นลุกเป็นอิหยังแบบนี้ บ้านเฮือนเพิ่น อันนี้ก็คือบ้านเฮือน ชาวเมืองหินเหิบเนาะพี่น้อง เจ้า ผู้อยู่คนเดียวอยู่ลุกอยู่โน่นก็มี บ้านเฮือนเขาเจ้าสิบ่เป็นทุ่ง แบบบ่เป็นหม่องหาบเพียงเด้อพี่น้อง สิเป็นผู้อยู่ลุกอยู่โน่นอยู่ ผู้อยู่ฟ้าอยู่มันสิเป็นแบบ อิหยังอะ มันบ่เป็นแบบหาบเพียงคือบ้านเฮาเนาะ ก็สิเป็นแบบนี้เป็นโนนๆ บ้านเฮือนเขาเจ้า อันนี้สิแม่นหยังเนาะ
บ่อนพระเจ้าเฮ็ดทานเลย
โอ้
เฮ็ดทาน
อ๋อดำๆไหนเป็นยางมะตอยบ่
แม่
โอ้ ต้องขึ้นเขาลงห้วยเด้อพี่น้อง แถว มาแถวเมืองหินเหิบ หนทางเพิ่นก็สิเลียบตีนภูเนาะพี่น้อง แต่ที่สังเกตได้ง่ายนี่ก็คือช่วงฤดูนี้คือหมากเงาะเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีสวนเงาะเองเนาะ
แม่น
แถวนี้ เพราะว่าสิมีเงาะขายตามข้างทาง เรากำลังขึ้นเนินเขา
นี่มันมีก็มันไม่ได้ ทางแนวเนี่ยแถมแถมแถมไทย เนี่ยนั่นนี่นะที่ลงมาเนี่ย ก็ถูกว่าเลย เก่งเก่ง นี่แหละกระเสียบนั่นทีนี่แหละเสียบนี่แหละก็เสียบนี่นะ ถ้าก็คือเขาเนี่ยนะเป็นเขาเป็นอย่าง
ตอนนี้ก็ยัง เบิดทางยางบานนี่ ทางยางเบิด
อาจารย์ไม่ขัวนะเห็น
โอ้
สั้นๆที่บอก
สันสันสัน เพราะว่าเพิ่นกำลังสิเฮ็ดขัวเนาะ
ทางเปียก
เจ้าที่มันผม
เพิ่นกำลังสิเฮ็ดขัว
อาจารย์ใส่โซ่ผม
เลยแต่ที่ทางนี้เบิร์ดสุดทางแล้วสิหอจะพูด
เพราะว่า หน่อไม้ไหลก็บ่มีผู้กินแหม
ต้องมือไปเลยเนาะ
ทาง 27ลากแล่น2
แม่นอยู่บ่
ชั่วโมงครึ่งนี่เลยนะ
บอก
สมัยนั้น
โอ้ แน่ มาทางยางอีกแล้วเนาะพี่น้องยังดีที่หนทางเพิ่นดีเนาะพี่น้อง แต่ยังอยู่จุดเมืองหินเหิบอยู่พี่น้อง
ไทยร้ายเนาะ ไปนอนแถวบ้าน
ผู้ใดยังมีคนอยู่พุ่นน่ะ
อาจารย์ขึ้นไปเอาหินที่
โอ้เขาเจ้าเหรอเอาหิน
หิน ยันเป็นตัดทางใหม่มาจากที่
อ๋อ
แต่เป็นตัด
อ๋อเพิ่นอยู่เป็นแคมป์เป็นแคมป์แบบนี้คนงานเพิ่นเนาะ
อาจจะไม่ได้ต้องว่ากันโมจะขี่รถไปขี่รถ
ตอนนี้ก็ยังรีวิวทาง เมืองหินเหิบเนาะพี่น้อง
ไปถ่ายอยู่โรงพยาบาลโลด ไปบ่ไปรถดำไปโมโต
ตีนผู้ข้างแน่พี่น้องเอ้ย
ไปโมโตไปโมไว
ตีนผู้ข้างแน่เนี่ย
จะไปก็ไป ไปกับอีแม่เรามาไปให้หน่อยเหรอ มันขี่รถไปวะ
ตีนผู้ตีนผู้ข้างแน่เลยพี่น้องเอ้ย ที่สาวลาวพาพี่น้องมาเบิ่ง
ก็ขี่รถไป เมื่อยละอะไรนะ โอ้ อยากแวะทางเนาะ
อันนี้ก็เมืองหินเหิบเนาะพี่น้อง
ไปรถตู้เขาตีรถเบากับอะไรเนาะอยากเห็นเนาะ จะว่าเห็นรถตู้เขาตีรถเบาไปถ่าย เราผัดอยากเห็นเดี๋ยวก่อน
บ้านเฮือนเพิ่นก็สิอยู่แบบนี้ เป็นบ่อนเป็นกลุ่มเว้าง่ายๆจ้ะ
ก็อ้อไปนี่แหละ อ้อ
บ้านเฮือนเพิ่นคือสิเป็นกลุ่มเป็น อยู่ตาม ตีนเขา เพิ่นสิอาศัยอยู่ในตีนเขาพี่น้อง
แต่ว่ามีอันนั้นแต่ว่ามีผัก ไม้ปลายทางโขงคือแต่ว่าอยู่แคบแคบทางสิบ่ได้มีรัก กินลงไปกันลง
อ๋อมันสิเป็นหินแน่นอนอันนี้ก็เนาะ
แม่
หินเบิดเลยที่เป็นแดงๆนี่ บ่แม่นดิน เป็นหน้าผาหินเลยเนาะ หินเบิดเลยแดงๆ
มีอ้ายเก่า
ว้าว
ยากันแล้วนะ
ขนาด ยังเมืองหินเหิบยังส่ำนี้ ไป อันนั้นทางหลวงพระบาง ขนาดทางขึ้นไปหลวงพระบางนะแห่งก็สิโง่กว่านี้ที่ไหนกันว่า
แม่
ตะกี้นี่
โง่คนนี้ตันคนนี้
เอาอยู่ท่าแตก
วาย
อยู่ท่าแตก เอา
มันโง่กันสั้นกว่านี้ถ้าบ่ได้ขี่รถไฟไปนะมันสิแห่งสั้นแห่งก็โง่เพิ่นว่าเนาะไปหลวงพระบาง
ไปท่าแตกมันก็ใส่กล่อง
ตอนนี้เฮาก็
เป็นจังซี่บ่อ้าย
มีเฮือนแพ
บ่
มันก็แม่นอยู่บ่ทางนี่
<laughs> เด้น่ะมีหมู่อยู่มีหมู่หลายคนอยู่แหม่ โมโห โอ้
ได้บ่ ได้บ่เป็นตาย้าน
คันบ่ได้
เพราะฉะนั้นแต่บัดขึ้นนั่นดอก
คันบ่ได้ก็บ่ลง
บ่ลงจังได๋ที่พักอยู่
คันบ่ได้ก็บ่ลง
โอ้ย นี่เลยหรอ
อยู่ลุ่มพุ่นแหละ
ที่ไหน
อยู่ลุ่ม
บ่ฮู้ เอา
ในยาง
ว่าจังไดบาดนี้เนาะ
เอานอนอยู่นี่สอง
มาฮอดเมืองเฟืองแล้วพี่น้อง
พบเกี่ยวตัวใดหนึ่ง อันเข้าเสียเข้าจะได้งานก็ใครให้เขาเจ้า เอาลงสาวจันกับสาวนั่งเนาะ จักหน่อยอันนั้นเอากระเป๋าลงไป
ตอนนี้กำลัง สิลงที่พักเนาะพี่น้อง
ต้องยาง ย่างไปใช่จะบ่ได้
ต้องย่างไป ผู้ใดอยากมาเมืองเฟืองก็เบิ่งเอาเด้อบาดนี้ <laughs> ถนนหนทางเฮาก็มาสิประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องแล้วเฮาก็สิย่างไป ย่างข่วมขัว
ปวดขนเครื่องลงรถจนหมด
เออ เรามาเมืองเฟืองแล้วนะจ๊ะ ที่รักจ๋า <laughs> แต่บ่รู้จักที่รักกับใครแต่ฉันรู้สึกว่า ไม่รู้เป็นยังไง ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง
อ๋อจังแม่นเนาะ <laughs> อยากเจ้าบัดนี้อย่างบัดนี้
อืม
สิไปใส่นี่ไปลงใส่นี่
เราจะไปใส่ป่า
ไปหาบอนพัก
<laughs> เราจะไปหา
ไปยิงกระไป อยู่ไสเนาะ มาทางนี้ ความ
ฮะ อย่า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 
อาบน้ำบ่
ห้องน้ำอยู่นี่ โอ้ มีสองห้องแม่นบอกกระต๊อบนี่ เราก็สิเข้าไปเบิ่งพี่น้อง
สองห้อง อันโอ้ยห้องซื้อโทรศัพท์
เราก็สิเบิ่ง ห้องนอน อันนี้ห้องนอน
โดย เอาเครื่องไว้แล้วเขาไปต่อทั้งหน้าเลยเพราะว่าเขาเช็คอินแล้วเขาก็เอาไปกินข้าวอยู่พาตึง
อ๋อ อ๋อ โอ้ เราต้องไปกินข้าวหม้องอื่นอันนั้นแม่นห้องป้า
เดี๋ยวห้องอยู่ในนั้นห้องผู้ที่เขียนทางที่ออกคนหากำลังอนามัย
โอ้ อันนี้ห้องป้าอยู่ฝั่งนี้
อยู่ไซก็ได้หมายถึงเขาสิอยู่ไซก็ได้
เออ
เลือกเอาโลดเอาเข้ากระเป๋าเข้าไปไว้ก่อน
ถ้าผู้ใดมักเนาะพี่น้อง ผู้ใดมักก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ
แล้วบ่เอาไปนั่น
อันนี้ก็มีมุ้งให้พี่น้อง แล้วก็ห้องน้ำเดี๋ยวเราสิเบิ่งห้องน้ำให้ ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำห้องส้วมกับห้องอาบน้ำคนละอัน นี่ เป็นไงครับป้า
ดีดีดี
<laughs> ป้าว่าดีดีดีอันนี้คือห้องน้ำนะจ๊ะ นะจ๊ะเมืองเฟืองนะจ๊ะ นะจ๊ะเมืองเฟือง เราต้องเลาะให้พี่น้องเลยตอนนี้เราก็มาหมองผักเนาะ จ้ะ ใครมักธรรมชาติก็ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง ก็สิมีแพให้ ก็สิมีแพ นี่เราสิมาพัก อยู่จุดนี้เนาะ อยู่ ท่ามกลางภูเขา เนาะพี่น้อง
เมียเอ้
เดี๋
ยมา
ยวมื้ออื่นถ้าสิรีวิวที่พักให้อยู่ให้เบิ่งใหม่ เดี๋ยวตอนนี้เรามาฮอดเมืองเฟืองแล้ว แต่เราก็ รีวิวแบบจิ๊บๆหน่อยหนึ่งเนาะ เป็นแนวใดป่ะความรู้สึก
ม่วนหลาย
ม่วนหลายป่ะ โอ้ดอกไม้หลาย
ม่วนแบบธรรมชาติเนาะ
เลย เอาคลิปนี้เอาเป็นว่า จบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งดิ่งดิ่งให้สาวลาวคนนมุงเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิจบในบ่อนที่มา บ้านพัก บ่อนสวยๆงามๆเนาะพี่น้องถ้าไผเป็นสายลุยรั่วมักไซแบบธรรมชาติ มาเที่ยวเมืองเฟืองเลยพี่น้องงามหลายๆเนาะ โอเคบ๊ายบาย คันนอนตรงเฮือแพนี่ก็สิเป็นประมาณตามน้ำไหลหั้นแหละเนาะ มันก็สิเป็นคลื่นของน้ำ